โอ้โห อันนี้คือหุ่นยนต์ชัดๆ
โอเค
โอ้ เข้าใจนี่ขนาดห้องแอร์อะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Agnos Channel อีกแล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปบุก lab ครับ ดูการทำงานจริงแบบเจาะลึกใน lab ตรวจโควิดแบบ RT-PCR กันครับ ซึ่งจะล้ำแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนเนี่ย ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า หลังจากนี้ sample จะไปอยู่ที่ไหนต่อ อ้าวพี่อ๊อฟ
อ้าวนี่ไง
มาแล้วครับ
ตัวอย่างที่เราเก็บได้แล้ว เราก็จะใส่กล่องแพ็คซีลอย่างดีนะคะ
ถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้าก็จะรบกวนให้สวมถุงเท้า
อ๋อ
นะครับ
ก่อนที่จะเข้าแลบเนี่ยเราต้องสวมชุดป้องกันก่อนนะครับ ตามมาตรการความปลอดภัยของทางแลบครับผม สวมลงไปเลย
ใช่ครับเรียบเลยครับ โอเค
โอ้
เสร็จต่อไปโอเค
โอ้ ล้ำ
ปึ๊บ โอเค
โอเคพร้อมแล้ว
ต่อไป พร้อมแล้วไปได้
ครับ
อันนี้ก็จะมีการ
Security
security นะครับ
อ๋อ
ก็จะมี ล็อกใบหน้า เชิญครับ มาเรารับให้นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับแกะตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างจะอยู่ในนี้นะครับ
โอเค
ห้องนี้จะเป็นล็อกสองชั้นนะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ ถ้าสมมติมีเชื้อมันก็จะฟุ้งอยู่ในนั้นโอเคใช่ครับเป็น
อ๋อ
ประตูสองชั้น แล้วก็จะมีคนแต่งชุด PPE ออกมารับตัวอย่างของเรานะครับ แล้วเขาก็จะแกะ ตัวอย่างแล้วก็เช็คความเรียบร้อยปริมาตรได้ไหมซีลมาดีไหมชื่อนามสกุลถูกต้องไหม
อ๋อมีสองชั้น
ครับผม
ก็คือ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ เรียกว่าจัดเรียงก่อนที่จะเข้าเครื่องอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ เรียกว่าขั้นตอนการรับตัวอย่าง เราก็จะแกะออกมา
อ๋อครับ
เวลาทำก็จะทำในฮูดนะครับฮูดก็คือที่เป็นตู้นะครับ ตู้ตัวนี้มันจะ
อืม ร้อน
นั่นดิคนที่ต้องโอเคนะ
ร้อนเหมือนกัน คือ สงสารเลยอ่ะเข้าใจนี่ขนาดห้องแอร์อ่ะ
ครับก็จะไปเข้าเครื่อง PCR ก็จะมี pass box ส่งตัวอย่าง
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องเดินปนเปื้อนไปเรื่อยๆ ก็คือจุดใครจุดตัวอย่าง
ฮะ อ๋อจะมีห้องมารับ
นี่ครับ
นะฮะใส่ลงกับตะกร้า อึ๊บ ขั้นตอนต่อไปหลังจากนำตัวอย่างใส่ในภาชนะแล้วนะครับ เราจะนำภาชนะเนี่ยไปใส่ในเครื่องที่เรียกว่าเครื่อง QIAstat ครับ QIAstat นี่ QIAstat เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเครื่องของ
พี่ stat หรือผม stat หรือว่าเครื่อง stat นะครับ
เครื่องครับผมโอเคเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องนี้ก็นานนิดนึงจะทำการตรวจวิเคราะห์ไวรัส
โอเค
19 ชนิดที่อยู่ในโพรงจมูก
อืมครับผม
และแบคทีเรียอันตรายอีก 3 ตัว รวมเป็น 22 ตัว
อื
ใน 1 ครั้งใน
ม
70 นาที เสร็จรอผลได้
พูดง่ายๆว่าตรวจครั้งเดียวหาเชื้อ22ตัวเลย
ใช่ครับ
คือมี4สล็อตอย่างนี้
ใช่ครับ
อืม
1 2 3 4นะครับ
ครับ
วิธีตรวจก็กดเปิดเครื่องขึ้นมาก็กด run test ได้เลย
อืม
กด run test ปุ๊บเราก็จะสแกนบาร์โค้ดของคนไข้ที่ของลูกค้าที่เราไป
อ๋อ
register ไว้นะครับ เราก็จะรู้แล้ว ว่าจะทำบาร์โค้ดนี้นะแล้วก็
อืม
จะตรวจ test อะไรก็สแกน
อ่า
QR code เครื่องก็จะรู้แล้วว่า อาทิตย์นี้ sample ในนี้จะต้องหาอะไรบ้าง ตอบยืนยัน swab ก็จะเปิดออกมา
โอ้
ก็จะมี movement นะครับแล้วเราก็วางเบาๆสักพักเขาก็จะโวย
โอ้
แล้วก็ประมวลผลแป๊บนึงก็จะเขาดาวโชว์
อืมมันก็จะมีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมว่าเราหา หาโควิดอยู่หาอะไร
ใช่ครับเป็นตรวจ
หามีเลข sample
ใช่ครับ PCR SARS โควิด
คือการยิงบาร์โค้ดครั้งแรกก็คือรู้ว่า
เป็นใคร
เป็นใคร
ครับครั้งที่สองตรวจอะไร
อะไร
ใช่ครับ
เพราะว่ามันก็จะจัดเข้าระบบไปเลยใช่ไหมว่าคนคนนี้ผลออกมาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับแต่ตัวนี้คือ CPU ที่เป็นคอมพิวเตอร์
อื
มาดูประมวลผล
ม
ก็คือเป็น PCR ที่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยหยอดตัวอย่างแล้วก็
อ่า
อันนี้เสร็จแล้วครับเขาเริ่มละ
อ่า
70 นาทีเขาดาวก็จะนับไปเรื่อยๆแล้วตัวนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
การตรวจด้วยเครื่องไคแซดอย่างที่ได้ชมไปนะครับ จะทำให้เราทราบผลได้ใน 2 ชั่วโมงครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นวิธีการตรวจแบบปกตินะครับ จะต้องนำตัวอย่างไปเข้าเครื่องบรรจุในภาชนะหลอดก่อนครับ ที่เป็นเครื่องเนี่ยก็เพื่อช่วยลดความผิดพลาดจากการบรรจุโดยคนนะฮะ แถมยังเร็วกว่าด้วยครับ จากนั้นจึงนำไปเข้าเครื่องทำ RT-PCR ครับผม ที่เป็นเครื่องสีเขียวอย่างที่เห็นนะฮะ โดยวิธีการปกติเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 18 ชั่วโมงครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจจะตรวจโควิด หรือว่าตรวจภูมิคุ้มกันแบบ Exclusive กับ Agnos นะครับผม ก็สามารถจองได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ พบกับ Agnos ได้ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ